สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการ We Live WE League ของเรานะครับ เมื่อวานก็เจอกันไปทีนึงแล้วนะครับ วันนี้ก็เจอกันอีกรอบหนึ่ง ก็ค่ำคืนนี้นะครับมี คู่มันๆนะครับจากดิวิชั่นสองของ League เรานะครับ เมื่อวานนี้เป็น ดับเบิลยู ซี แอล เนาะแต่ส่วนวันนี้จะเป็นบอล League นะครับ เป็น Super Sunday Match นะครับ จะเป็นใครเจอกับใคร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ คู่นี้น่าจะมันอยู่นะ นี่ วันนี้นะครับจะเป็นการพบกันระหว่าง Thunder Kraken นะครับ ของณัฐวินมือหมึก ตัวจี๊ดแห่งแก๊ง Thunder นะครับ เจอกับหอยพันหมี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ ของลุงป้อมใจเหนืดของเรานะครับนี่ คนนี้นี่เรียกว่าเป็นห้องเครื่องของ วี Thailand เลยนะครับนี่คนนี้ <laughs> ห้องเครื่อง เดี๋ยวขอเช็คสัญญาณเสียงกันสักครู่เลยนะครับ ดูหน้าหล่อๆลุงป้อมกับณัฐวินกันไปก่อน Super Sunday Match นะครับ ระหว่าง Thunder Kraken เจอกับ หอยพันหมีนะครับ จริงลุงป้อมนี่ฉายาก็คือกาหมีนะครับ กาหมี ป้อมกาหมี ได้ยินกันไหมครับ ถ้าไม่ได้ยินบอกด้วยเด้อ เปลี่ยนมาดูบอล League กันบ้างนะครับ สลับสลับกันบอลถ้วยเราก็มีนะครับ แต่ว่าช่วงนี้มันยังอยู่ในช่วงต้นบอลถ้วยอยู่ ก็ ยังไม่ ยังไม่ถึงรอบมันๆ อ่าโอเค เสียงใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวรอความพร้อมของทั้งสองทีมตอนนี้ทั้งสองทีมก็พร้อมแล้วนะครับนี่ ตอนนี้มากันเช่นเคยนะครับมากับพี่หมีกับอินซากี้นะครับนี่ฟิลิปโปอินซากี้ครับตัวนี้ จริงๆไปอ่านมานะครับว่าเขาก็เอามาจากฟิลิปโปอินซากี้จริงๆนะครับชื่ออินซากี้ในในวินเชนโซนะ แหม เอาละครับทั้งสองทีมน่าจะพร้อมกันแล้ว แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค แจ้งคู่แข่งไปเลย เอาละครับพร้อมแล้วไปกันได้เลยครับผม เมื่อวานก็ว่าเสียงมันก้องๆนะอ๋อ ยู เอ ดี Echo มันเปิดไว้เฉยเลยผมงง นี่ครับ นัทวิน รู้เลยนะครับว่าแฟนทีมอะไรนะครับนี่เวอร์จิลฟันได แฟนลิเวอร์พูลนี่เอง น้องนัทวินของเรา ก็ทั้งคู่ อยู่ดิวิชั่นสองอันดับนี่ก็ เปริ่มๆนะครับอยู่ในโซนตกชั้นอยู่นะ <laughs> นัดนี้ก็ต้อง ใส่กันนิดนึงนะ ทิ้งไปนานเดี๋ยวตกชั้นนะครับ อ่า โอเค นี่นะครับ Thunder Kraken ชุดแดงเจอกับหอยพันหมี นี่ <laughs> ดูโลโก้อ่าดูตรงสปอนเซอร์ เสื้อของ ของหอยพันหมีนะครับนี่ดู ใจหนืด เอฟ ซี นะครับนี่โลโก้ใหม่มาเลย ลอกจริงๆดาราฮ่องกงนะครับอย่าคิดมากนะครับดาราฮ่องกง แสบจริงลุงหมีนี่ หมีพันหอยหอยพันหมีนะครับชื่อทีมแก เอาละครับเกม กำลังจะเริ่มแล้วดิวิชั่นสองของ WE League เรานะครับ
Wherever you are on this most pleasant evening, there has been a clamour to get inside the ground tonight for a much-anticipated game.
คืนนี้ Thunder Kraken เจอกับหอยพัน หมี ใจหนืด เอฟ ซีนะครับ
The roads outside of the stadium have been bumper to bumper with traffic.
ชื่อเต็มๆ Thunder Kraken บุกจากซ้ายไปขวานะ ครับชุดแดง
Car parks are full. There is a
นี่ครับ มีแดนนี่อิงนะครับวันนี้ส่งแดนนี่
torrent of humankind making its way from the nearby station, and we expect every seat to be filled.
อิง เอาละครับโดนตัดไปได้ลูกอยู่ ที่ทาริกแลมตี้
An atmosphere
นี่แบ็กตัวจี๊ดนะครับทาริกแลมตี้
of uh, great expectation and excitement.
จิ๋วแต่แจ๋วจริงแดนนี่อิงออกซ้ายไปโรดริโกเดปอ
And we have in front of us this gloriously imposing arena, absolutely picture perfect for a game of this nature.
คือหลังไปที่คอสตาซิมิกาสนะครับแ บ็กจากลิเวอร์พูล แดน นี่อิง โดนสกัดไว้ได้ครับ
The action has already started.
มาที่ปาโบซาลาเบีย ปาโบซาลาเบียควบขึ้นมา โอ้ยของ
So, Jim, tell me this, who are you looking for in particular here?
ลุงป้อมนะครับ ลุงป้อมใจหนืดอยู่ทางฝั่ง
Yeah, Bernardo Silva, he's a real box of tricks, Peter, with a,
ขวาฟิลโฟเดน แทงให้เวลเบกไม่ ได้ครับแดนนี่ เวลเบกวันนี้ลงตัวจริงเลยนะครับ
a super first touch and a really nice, silky smooth dribbling style.
นี่ มหาเทพเวลเบกของเรา
He's also got an eye for
อ้าวลูก นี้กุ๊กกักไปบอลมาอยู่
a telling pass, and
ที่
he's a more than decent finisher too.
หอยพัน หมี
What we don't usually comment on is his phenomenal ball playing, and that will be a standout for this team over the course of this season.
แหม ภาคชื่อ ทีมบ่อยๆนี่ <laughs> อันตรายจริงๆนะครับ เป็นทีมที่ทำความ
Yeah, I think so too.
ลำบาก
The fans feel much the same way.
ใจให้แก่ นักพากย์มากนะครับนี่ เอาละครับได้ลูกตั้งเตะโรดริโก้ไคโยโยนยาวขึ้นไปมงได้ครับปาโบซาเบียเดนนี่เวเวกทำให้ลาเฟลลาเฟลบอลเล่นะครับ
That's been won straight back.
ศูนย์หน้าอีกหนึ่งตัวของ หอยพันหมี ฟิลโฟเดนยังได้อยู่ทำชิ่งกัน
Battles to win it back. And here's Welbeck, and Welbeck!
มาที่เวลเบก เวลเบกยิงโอ้ยไม่เข้ากรอบนะครับ
And that's off target.
ออกข้างไป
Another example of how comfortable this team is on the break.
มุมยัง ไม่พอนะครับสตีฟมองดองด้านะครับ ของทันเดอร์คาเคนเตะยาวมาลูกมาอยู่ที่มิเกลยาซาเบลคืนมาที่เจมส์แมดิสัน
Maddison.
แมดิสันมาที่เบร์นาโดซินวานะครับโยชัวคิมเบตแทงขึ้นมาแดนนี่เอง
And here's Ings.
วันนี้แดนนี่เองก็ตัวจริงครับ
He's got away. Whistle's gone, that's a foul. Well, it was deliberate, it was cynical,
อาศัย ความเร็ว กองหลังของ
you have to understand the frustration of, of being denied a clear opportunity, but it had to be done.
หอยพันหมี เป็นลู คัสมาติเนสควอ ต้านะ ครับตัวนี้มาจากฟิโอเรนติ น่า
This certainly looks appetising.
แมดิสันได้ปั่นโอ้โหติดกำแพงนิดนึง
Maddison!
ยังกระโดดกันไม่ได้นะครับ เป็นลูกเตะมุม เจมส์แมดิสัน โยนเข้าไป
Keeper is beaten in the
ลูกพี่เวอร์จิล ฟันไดรออยู่นะครับนี่ ตัวทีเด็ดของนัทวิน
Out for a throw.
ไม่ได้ครับลูกนี้ออกข้างไปเป็นลูกทุ่มครับโยชัวคิมมิด แบร์นาโดซินวาเก็บไม่ได้คิมมิดอีกทีหนึ่งคิมมิดโยนโอ้โหลูกนี้ กาย่าครับโฮเซ่กาย่ามงทิ้งออกมาได้
And he's cut it out. Welbeck.
เวลเบกจะเล่นเร็วไม่ได้แบร์นา โดซินวามาให้แดนนี่อิงแดนนี่อิงได้ยิงโอ้โหเซฟไม่ได้
Bernardo Silva.
โอ้สติยังดีนะครับ
Jose Gaya goes looking.
ผู้รักษาประตูของหอยพันหมีนี่ใครนะผมดูไม่ชัดนะเมื่อกี้ โรดริโกเดปอลเบนาโตซินวา
Bernardo Silva.
เดปอลที่แดนนี่อิงไม่ได้ยิงครับพอต้า
And here's Ings.
เล่นเร็ว ที่เวลเบก
That's just very well played. He can't go to his back to goal,
ให้ ราฟาเอลบอเล่กลับมาที่บาโบ ซาลาเบีย
and he didn't go for the back heel.
บอเล่อีกทีหนึ่งเจฟฟี่กองนกเบียร์ครับมาทางซ้ายทำชิงกับซินวา
Dombia.
ของนกเบียร์โอ้โห
That's good defending, very good defending.
ติดนิดนึงทาริกแลมเต้ คนเล็กนักเรียนโตนะครับตัวนี้ สูงแค
The worst pace in the world, but still room for improvement.
่ ร้อย หกสิบสี่เองนะครับแลมตี้นี่ เอาครับแดนนี่อิงหลุด มาแดนนี่อิงหลุดแล้ว
And it's Ings. Gets the...
แดนนี่ อิงได้ยิงไหมแดนนี่อิงแดนนี่อิงทำไงโอ้โหเรียบร้อยครับ
He's one on one, surely! Surely!
หลอกยิงเสาแรกครับแดนนี่อิง Thunder Kraken ขึ้นนำไปก่อนหนึ่ง ประตูต่อศูนย์
Really is quite fabulous. All his own doing. Well, none of us were exactly sure how that was gonna end up, but I'm delighted to see such a, a happy ending after such a splendid dribbling run.
นาที ที่ยี่สิบ สี่นะครับ เอาละ ครับหอยพันหมีเจอ ลูกคมไป ก่อน
I mean, he really did fool that defence into wondering what he was gonna do next.
อสูรร้ายจากท้องทะเลลึกนะ ครับทันเดอ ร์คาเคน ลอตริโกเดปอเบนาโตซินวา
Deadlock broken. It's one nil.
มิ เกลโอยาซาเบลแหมไม่ได้ยิงครับมาริโอมาโซส่ง
And that ought to be the trigger for a really exciting and entertaining game from here on.
มาที่เบนฟอสเตอร์ผู้รักษาประตูเบนฟอสเตอร์นะครับ
Pablo Sarabia.
อาโบซาลาเบียของบอลอยู่ตรงกลางแทงขึ้นหน้าไปไม่ได้ครับติด เดริโกเดปอล
It's Bernardo Silva.
ซินวาตรงกลางครับโยโจคิมิดสี่คนนะครับเล่นชิงกัน อย่าสบายที่แดนนี่อิงได้ยิงโอ้โหเบนฟอสเตอร์ยังปัดไม่ได้อยู่ แหมก็เซฟอยู่เหมือนกันนะครับแต่ลูกยิงนี่ที่โดนไปนี่มัน
Oh, that's a sparkling save.
จ่อๆจริง
Absolutely sparkling.
กันไม่ไหว
His reflexes were ultra sharp.
เป็นลูกเตะมุมของเจมส์แมดิสัน Thunder Kraken โอ้สวัสดีนะครับน้องอัดกาหมีครับกา
He's gone down.
หมี
Well, the referee just tells him to get back up again.
เข้าใจเข้าใจผิดไปนิดหนึ่งนะครับคุณน้องอัดพ่อเอกแม่เอนะครับ
Pablo Sarabia.
<laughs> แม่แอนะครับ
Loose.
แม่เต็มยศเลยนโยงของเรานะครับที่แข่งไปเมื่อวานกับบาลอน กาหมีนะครับกาหมี
Maddison. Forward it goes.
นี่ครับพ่อหมึกของเรานะครับนัทวินมือหมึกนะครับเป็นมือหมึกรุ่นสองนะครับ
Maddison. Ings. Oh, well defended.
ส่วนรุ่นหนึ่ง เป็นใครนี่ก็อย่า ไป
Dashing forward at pace.
สนใจนะครับเก็บเก็บไว้ ปล่อยมันไปนะครับรุ่นหนึ่งนี่นัทวินมือหมึก โยชัวคิมมิดไปที่รถเดลโกเดปอ
Kimmich. And it's Ings.
แดนนี่อิงครับออกซ้ายมาเดปอเอาแล้ว
Ings
ครับ
out to the wing.
มาที่แดนนี่อิงทีได้ยิงโอ้โหชิปลูกนี้อย่างงามเลยครับโอ้แดนนี่อิง ตัวทีเด็ดของ Thunder Kraken จริงขึ้นนำไปแล้วสองประตูต่อศูนย์โอ้โห
The vision wonderful, the technique perfect.
นี่นัทวินเป็นต่อนิดๆนะครับแต่ขึ้นไวเหลือเกิน
Oh, look, the keeper didn't know whether he was coming or going in the end, and he just got lost.
เอาละ ครับ ลุง หมีของเรา จะแก้เกม ยังไง ลาเฟลบอลเล่ไม่ได้ครับแดนนี่เวลเบก
Well, with this kind of authority, Peter, why not push on and
ลุงป้อมใจหนืดนะครับสายวันนี้ใจจะหนืดอีกแล้วฟิลโฟเดนตามไปเอาคืนไม่ได้ครับซิมิกาส เข้ามาเบรนาโดซินวา
Bernardo Silva tries to get it forward
แดนนี่อิงอีกแล้วนี่จะแฮตทริกนะครับนัดนี้มีลุ้นนะครับนี่โรดริโกเดบอลโอ้โหตอกส้นมา ไม่ได้ครับโรดริโกคาโยเล่นกับฟาบินโย เวลเบกอีกทีหนึ่งยังแผงลิ้นไม่ออกนะครับมหาเทพ ลาเฟลบอเล่คือมาที่เวลเบก เวลเบกจะขึ้นหน้าไปอีกไม่ได้อ้าวลูกนี้ยังไงล้ำหน้าหรือเปล่า
For offside.
อืมกลับมาจากตำแหน่งล้ำหน้าครับ สตีฟมองน้องได้โยนยาวมา วอต้ายัง
How many interceptions have we seen now?
มงเคลียร์ไม่ ได้คิมมินอ้าว ลูกนี้
Someone's got to up the quality and,
โดนฉกไปได้โดยปา โบซาเบียเล่นกับลาเฟลบอเล่ตักขึ้นมาเวลเบกมงคืนมาฟิลโฟเดน
and settle
นี่ทีมนี้ชอบเด็กหรือไงครับเนี่ย <laughs> ทีมลุงหมีก็มีวินิซิอุสโอ้โหลูกนี้โยนเข้ากลางมาปัดไว้ สตีฟมองนองด้าครับ
And the first half is
โอ้โหเอารอดตัวไป
Any references in the first half?
จบครึ่ง แรก ทันเดอร์คาเคนนำอยู่สองประตูต่อศูนย์
Themselves into a, a
แหมลุงหมียัง ไม่มีโอกาสเลยนะครับโอกาสหนึ่งๆ
position at some point. Repeat their first
เอาละครับได้บุกจากซ้ายไปขวาบ้าง
show of strength.
ฟิลโฟเดน
A half of massive entertainment and excitement.
แดนนี่เวลเบก
A two-goal margin, yes.
ปาโบซาลา เบียขึ้นมาบอเล่ลาเฟลบอเล่มาแล้วครับแดนนี่เวลเบกเวลเบกได้ยิงโอ้โห เป็นไงเล่า หอยพันหมีครับตีตื้นขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับได้หนึ่งประตูต่อสองแล้วเพิ่งต้นครึ่งหลังเองเอาแล้วครับ
Smoothest one-on-one finish.
เกมเริ่มมีสีสัน
He is one very cool customer.
ลาเฟลโบเล่ นี่ครึ่งหลังแกได้ บุกเยอะขึ้นนะครับนี่เอามาอีกแล้วครับลาเฟลโบเล่โอ้โหไม่ได้ยิงครับกันไม่
Brilliant from him. Just pick your spot.
ได้
Don't think about what the keeper's going to do.
ทันเดอร์คาเคนโดนไป
Concentrate on what you have to do.
ติดติดกันเลยเริ่มเมาหมัดนิดหน่อยมิเกลยาสเบล
Ourselves a game here.
แดนนี่อิงครับ แดนนี่อิงยังบังอยู่แดนนี่อิงโอ้โหเจอผักครับลูกนี้กระเด้งกระดอน
Well, I think they probably need Looking to pull clear here.
เป็นฟรีคิกนะครับของเจมส์แมดดิสันแม่ระยะไกลนิดนึงแดนนี่อิงจะหลอกโอยาสเบล
Maddison, real chance here.
ตายไหมคุกคิกกันอยู่ไคโยยังเคียวไม่ได้เวลเบกขึ้น
Drives it forward.
บอลเร็วเลยนะครับบอลเล่
Jeffrey Kondogbia.
เจฟฟี่กองนกเบียร์มาที่บอลเล่อีกทีหนึ่ง ลาเฟลบอลเล่ไปที่กองนกเบียร์โดนตัดเลยครับโจโยกินไปตรงกลางเอาแล้วได้สวนโอ้โหยังเก็บไว้ได้มาริโอเฮอร์มาโซ
It's Kondogbia.
ออกซ้ายไป กองนกเบียร์แทงจะให้ปาโบซาเบียก็ไม่ผ่านอีกครับ อาริกแลมตี้ แบ็คขวาของทันเดอร์คาเคนนะครับ
Loose ball, who's going to get there?
โอยาสบาวเอาแล้วครับแมดดิสันเติมขึ้นมาแมดดิสันมาซินวาโอ้โห ตักเข้ากลางไม่ได้ครับ มาริโอเออร์มาโซกันไม่ได้มาอีกทีนึงโอยาสบาว ไม่ได้แม่ ยังกันกันได้ดีอยู่นะครับช่วงนี้
Maddison.
โอ้
That's not a tidy challenge.
แผงหลังกาหมีนี่
Free kick given.
ลุงป้อมใจหนึ่งของเรานี่มาครึ่งหลังนี่ดุเหลือเกินนะครับ กันอย่างดีเลยรถเดลิโก้เดบอลยืนอยู่ที่บอล ลูกนี้จะไงจะปัดหรือจะยิงเลยครับ ไกลอยู่ ตักเข้าไป ให้แดนนี่อิงมงตั้งไปไม่ได้ครับถึงมือเบนฟอส
Shade too heavy.
เตอร์
Keeper can pick that up.
เล่นเร็วครับเบนฟอสเตอร์สาดลงมาเลยบอลเล่ตอกส้นมาให้ เวลเบกไม่ผ่าน
Very well to intervene. Well, there's no sign here of forwards kicking back.
เวอร์จิลฟัน ไดนะครับโอ้โหฟันได
They are staying up forward.
ขึ้นมาครับขึ้นมาจะทำอะไรฟันได เอาลงไม่ทันละ
It gives them a chance
งานเข้า
to break, but it's also causing a, an extra defensive presence to,
เอาละครับบอลเล่ แทงมาที่เวลเบ กโอ้โหยังกันไม่ได้
to prevent that. Well, this is exactly the approach they have to take now, Peter.
โอ้โห นิดเดียวไม่งั้นนี่ มีเสียวครับ
Well, hit and hope is just about the
ฟันไดอ้าวลูกนี้หลุดมาถึงราฟาเอลบอลเล่บอลเล่ยังไงบอลเล่แตะทีนึงก็ยิงเอาแล้วตีเสมอเป็นสองประตูต่อสองนะครับ
The lightness of step, the sharpness of movement, the certainty of finish.
หอยพันหมีหมี พันหอยนะครับ โอ้โห
I think he just thought about
ตีเสมอได้เฉยเลยนะครับสองประตูต่อสองจากราฟาเอลบอเร่
work your way through a defence like that.
เอา แล้วนาทีที่
It's, it's terrific play to,
หกสิบห้า ของครึ่งหลังนะครับ
to get through and score.
โอ้
This has become one superb game of football.
ยังเหลือเวลาอีก เยอะนะครับ แหมช็อตไปดื้อๆนะครับทันเดอร์คา เคน
Contest with two very good sides and with such great individual talent on show,
ครึ่งหลังนี่ แทบไม่ได้บุกเลยได้บุกนิด หน่อย เอง
it could go either way.
ต้องตั้งใหม่ครับคอตตาซิมิกาสขึ้นมาเบร์นาโดซินวาออกขวามาโอยาสเบาไม่ถึงครับเจฟฟี่กองนกเบียร์ลงมาตาเอ้ากองนกเบียร์ทำไรสลันแต่มาโทษโดนแล้วโอ้โหยังปัดไม่ได้เป็นฟอสเตอร์
Pressure on the opposition goal.
โอ้โหลูกนี้พลาดเอง
This is proving to be a very good spell.
ได้สับนะครับได้ยิงแล้วโอ้โห
The intensity is great, but
แต่ปัดไม่ได้เป็นฟอสเตอร์อะไรกันเนี่ย
now. So now we're
ล่อตัวไปนะครับ
those changes we have been expecting.
หอยพันหมี
Welbeck, the good amongst the goals,
ไม่อยากจะพูดชื่อทีม บ่อยเลยจริงๆให้ตายเลย
being taken off now. Well, has he done enough since his goal?
นะครับโยนมาฟัน
Is the feeling that he's lost his appetite for it?
ไดมงตั้งเข้าไป ฟาบินโยเคลียร์มาแต่ยังไม่
Well, it's difficult to be sure exactly what the thinking is, but
ขาดนะครับ ฮาริกแลมตี้เติมขึ้นไป แล้วแมตติสันโยนมาให้อิงไม่ได้
his face is certainly gone.
ฟาบินโยแต่เอายังติดคิมมิด
Bernardo Silva.
เคลียร์ไม่ดีไหลขึ้นมาอีกโอ้โหอย่าทำชิ่งกันเอ้ายังไงนี่ของลุงหมีเนี่ย <laughs> เคลียร์ไม่ขาดต่อไปต่อมาโอ้เล่นสั้นนะไม่เคลียร์
His anticipation is in fine working order.
จะโดนเอานะครับนี่ เจมส์แมดดิสันขึ้นมาบานาโดซินวาไหลมาไม่ได้ครับเอาอิงยังไง รถเดลิโก้คาโยยัง
Forward.
เคลียร์มาได้ กลับมาตั้งกันใหม่เข้ากลางเอาแล้วครับโดนตัดได้บอเล่ โอ้ส่งวินิซุสจูเนียร์ลงมาแล้วนะครับลุงหมี
Ball through needs to be good here.
แม่ แทงยาวไปให้บอเล่ลูกนี้ล้นไปนะครับไปถึงสตีฟมองนองด้า
Read it effortlessly.
วินิซุสจูเนียร์นี่ฟลอเรนติโนเปเรสของเรอัลมาดริดนะครับประธานเรอัล มาดริดบอกไม่ได้มีไว้ขายนะครับวินิซิอุส
To make that interception.
ตัวนี้ดาวรุ่งของทีมนะครับเอาละครับจังหวะนี้ชิ่งมาฟิลโฟเดน
Oh, real
ฟิลโฟเดนโอ้ยจะแทงเข้ากลางให้วินิซิอุสไม่ได้ครับติดเวอร์จิลฟันไดนะครับ เจ็บยาวไป
Vinicius Junior.
ปาโบซาลาเบียจะไหลมาไม่ได้ครับโชโยคิมิดขึ้นมาซิน วา
Concentration levels are very good, and so's the commitment.
แมดดิสันไม่ได้ครับติด กองนกเบียร์อีกกองนกเบียร์ก็
This game could yet yield a winner.
ติดอีกโอ้ติดกันไปติดกันมานะครับคู่นี้ รถเดลโกเดบอลจะไหลให้อิง
It's loose, who's getting there?
ไม่ได้ครับคือหลังไว้ก่อนเบนฟอสเตอร์เอาแล้วครับนาทีแปดสิบแล้ว จะมีสกอร์เพิ่มขึ้นไหม
Showing a good level of intensity at this stage. They're calling on all their resources now.
ใครได้ตอนนี้นี่มีสิทธิชนะสูงมากครับเอาแล้วครับวินิซิอุสลงมานี่ยังไม่ได้แผงฤทธิ์อะไรนะครับ วินิซิอุสจูเนียร์ของ หอยพันหมีนะ
It's been intercepted, and that will come to nothing.
ครับลุงป้อมใจหนืดหัวหน้าสมาพันธ์ใจหนืดนะครับเมื่อ
He's made sure that that won't get through.
วานก็โยงศิลาใจหนืดนะครับนี่แก๊งเดียวกันครับสมาพันธ์เดียวกัน
And the counter is on.
วินิซิอุสโอ้หัวทิ่มไปแล้ว เจอ
This can still go either way.
เก๋าๆอย่างคิมิด
It might be flowing one way, but there's still time for some innovation.
นะครับ แมดดิสัน โยนยาวเลยอู้จะให้โอยาสบาไม่ได้ล้นไปจนถึงฟอสเตอร์เล่นเร็วครับจะเอาประตูนะครับลุงหมี ลูกมาถึงฟานไดคอตาซิมิกามาที่เดปอ รถเดลิโก้เดปออ้าวติด
Going nowhere fast is about the only way I can describe this.
ครับฟิลโฟเดนกันไม่ ได้ก็ติด อีกซิมิกาจะโยน
This has got to get busier.
เป็นลูกทุ่มโหเหนื่อยกันหมดแล้วครับเล่นเร็ว
Here's brought play back and shown him a yellow card.
ครึ่ง หลังนี่แทบไม่มี พักกันเลย เป็นลูกทุ่มของ Thunder Kraken โอได้แก้เกมกันแล้วครับ มิเกลยาสเบลส่งคริสเตียนบาโซก๊อกนะครับเจมส์แมดดิสันส่งโจนลงมา แล้วก็คังว่าคังว่านี่ใครครับเนี่ยดูเผินๆนึกว่าคากาวะนะครับแต่ไม่ใช่นะครับเป็นคังว่า <laughs> ส่วนของลุงหมีนะครับส่งอเล็กซี่มิลันชุกลงมาแทนปาโบซาลาเบียนะครับ นี่แค่นี้นะครับยังเก็บ เซมี่เวอร์ซาโกอยู่นะครับไม่ได้ลงใส่วันนี้หัวทิ่มนะครับ เอาละครับอีก สามน่าจะเหลือช่วงทดเวลาบาดเจ็บอีกสักเต็มที่ยังไม่เกินสองนาทีนะครับเพราะไม่ค่อยมีหยุดเกมกัน เต็มที่ก็ห้านาทีในเกมนะครับไม่เกินนี้มาดูว่าใครจะได้ไปหรือจะเก็บแต้มคนละหนึ่งคะแนนนะครับเอาผลเสมอไป นี่ระบบ League นะครับอันนี้เป็นบอล League ในดิวิชั่นสองของเรานะครับ ยังมีอีกมากมายหลายทีมนะครับของเรามีสามดิวิชั่นนะ เอาละครับซิมิกาทุ่มเข้ามาคังว่า แบร์นาโดซินวา
And here's Ings.
คังว่านี่มันรู้จักจริงๆครับต้องขออภัยเป็นตัวบอล
Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance for
ทองแดง ครับเนี่ย ทองแดงหรือบอลขาวไม่รู้นะ ลาเฟลบอเล่
one last fling.
เจฟฟี่กองนกเบียร์จะเอาละครับอุ้ยหลุดไหมอุ้ยทาริกแลปตี้ยังกันไม่ได้ซี บองลองด้าโยนยาวมาเอาละครับจังหวะสุดท้ายแล้วใครจะได้ไป
Managed to get it away.
คังว่ามงตั้งไปบาโซก๊อกโอ้ไม่ทันครับจบเกม เสมอกันไปสองประตูต่อ
Nobody is totally satisfied.
สองนะครับทันเดอร์คา
It was
เคนกับหมีพันหอยหอยพัน
another decent game, super watch,
หมี
but it ends in a draw.
โอ้โห
So, Jim, how do you reflect What we've seen.
แหมก็
Well, neither side could get over the line here.
สู้กันได้ดุเดือดนะ ครับ
Perhaps one team might be happier, but
ผล เสมอก็ยังดีครับ หนึ่งหนึ่งคะแนน
the final reckoning, it's always even and no complaints.
ยังดีกว่าศูนย์แต้มนะครับ นี่เป็นระบบ League นะครับยังใส่
Then it's time for me to thank Jim Beglin and to wish you a very good evening.
สุดตัวไม่ได้นะ ไว้ตอน ใกล้ตกชั้นก่อนค่อยใส่สุดตัวนะครับ นี่นะครับแหมโอ้โห Thunder Kraken ยิงแปดเข้ากรอบแปดนะครับ ถึงจะได้แค่สองน่าจะต้องชมเบนฟอสเตอร์ด้วยนะครับ นัดนี้เซฟ นี่ครับ โอเค ก็จบกันไปนะครับ นี่สถิติหลังเกมนะครับ ของบอลเยอะกว่านะครับ Thunder Kraken แต่ปิดเกมไม่ลงนะครับ ครึ่งหลังเป็นของหมีพันหอยนะครับ ครึ่งแรกเป็นของคาเคน ก็ขอบคุณทั้งคู่ด้วยนะครับ มาเล่นบอลสนุกๆให้เราได้ดูกันนะครับ ดีกว่าไม่มีอะไรทำนะครับ อยู่บ้านนะครับโควิดช่วงนี้ ดูบอลไปเพลินๆกันดีกว่า โอเค อ่าก็จบกันไปนะครับก็วันนี้ก็มีบอลคู่เดียวนะครับ คู่เดียว เต็มที่ก็สักวันละคู่สองคู่ก็ เหนื่อยแล้วครับ <laughs> ก็ขำๆนะครับ จบเกมกันไปด้วยผลเสมอ เดี๋ยวเราไปขอบคุณสปอนเซอร์ของเรากันก่อนนะครับ นี่ครับ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับ มากับดวง ใจถึงพึ่งได้ บี เอ็น อาร์ บึงนารางเกษตรยนต์นะครับ นี่เครื่องจักรเกี่ยวกับการเกษตรไปที่นี่เลยนะครับ ลุงธิงาช้างนะครับ นครสวรรค์ Downtownpark นะครับ เซิร์ฟสเก็ตพาร์คของคนรุ่นใหม่นะครับ Diamond Trading หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับ รับซื้อเพชรทองนาฬิกา ติดต่อไปได้เลย ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านเลยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีบอลเดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบนะครับ ก็ภายในถ้าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ได้ได้ถ่ายนะครับ ก็ช่วงสายๆหรือเที่ยงเที่ยงก็อาจจะมี โปสเตอร์ออกมานะครับ ว่าแข่งเวลาไหนยังไงใครเจอใครนะครับ ก็ติดตามที่เพจกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีคละกันไปนะครับ คู่ ระหว่างทีมนู้นทีมนี้ก็จะมีมือโปรบ้างมือสมัครเล่นบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ เรามีหลากหลายนะครับ ก็ลองติดตามกันดูที่เพจนะครับ เพราะบางทีคนพากย์ก็ยังไม่รู้เลยนะครับ ว่าจะถ่ายใครนะครับ <laughs> โอ้ เดี๋ยวนะครับ กี้ลืมปิดทายผลนี่ ชอบลืมนะครับ ขี้ลืม อ่าโอเคที่ท่านต่อละเนระนาดนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เวลาของการถ่ายทอดก็ได้หมดลงแล้วนะครับ เซียนลือนะครับ ก็ต้องขอ ลาผู้ชมที่ติดตามทุกท่านไปก่อนนะครับ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า ส่วนวันนี้สวัสดีครับ